เอาช่างพัด
ครับ
ผมติดฟิล์มข้างในเดี๋ยวไม่ได้ติดข้างนอก
ทำแบบพี่
ฮะ
ทำแบบ
ทำแบบ โอเคครับตอนนี้ช่างพัดเอาฟิล์มมาแล้วครับ ตัวนี้ ความมืดเท่าไหร่ครับ
อันนี้50%
50% อ่ะสรุปแล้วเลือก50ดีกว่า เพราะว่าผมเคยติด ฟิล์มยี่ห้ออื่น
บานาน่าราคา
60% ครับปรากฏว่า เวลาขับตอนฝนตกอ่ะมันมองทางยาก ก็เลย เลือก 50 ดีกว่า
ไม่ร้อนถุงมือปลั๊กไฟ
ตัวนี้เป็นฟิล์มอะไร
เซรามิกครับไฮคูเซรามิก
ช่างพัด ไฮคูเซรามิก
ครับ
โอ้ ไฮคูเซรามิกครับ มีกี่
ใช้ดีพี่ใช้ดี
ใช้ดี
ใช้ดี
ช่างพัดบอกว่าใช้ดีก็ใช้ดีครับ รถช่างก็ติดอันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือดำแล้ว สีดำแล้ว
ครับ
ดำมีขนาดนี้
เซรามิกมันจะมีอันเนี้ย มีเซรามิก black กับเซรามิกไทเทเนียม
เซรามิก black ตัวนี้อะไรครับ
อันนี้ black ครับ
อ๋อ black
black จะออกเป็นโทนสีดำครับ
อ๋อถ้าไทเทเนียมล่ะ
ไทเทเนียมจะมีเนื้อประหลอดผสมหน่อย
อ๋อมันจะออกเป็นประหลอดประหลอดหน่อยใช่ไหม
ใช่มันจะออกวาวๆหน่อย
อ่า
ครับอันนี้จะเป็นด้าน
อ๋ออันนี้ออกด้านๆ
ๆออกด้าน
นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไฮคูทั้งคันละเซรามิกทั้งคันเลยนะ
ๆครับ
รอบข้างประตู4บาน เป็นเอ๊ะข้างหลังติดด้วยไหมตอนนั้นอะไฮคูไหม ตัวหลังอะ
ไม่ได้พี่
กระจกหลังอะ
เหมือนจะติดนะ
เดี๋ยวไปดูหน่อย
นะ
แต่ประตูนี้เป็นไฮคูมาแล้วนะเซรามิกมาแล้วนะครับ ผมจะมาดูข้างหลังดิ
น่าจะยังพี่
โอ้ยังดิ ข้างหลังยังครับ ข้างหลังยังเป็นเดิมๆอยู่เลยครับ เดิมๆ ติดมากับรถครับนี่ จะมีไฮคูก็มี4บานนี่ครับฝั่งนี้ อันนี้ 80% นะครับความมืดนะ <coughs>
นะ
เฮ้ย
นะ
ทำไมใช้ลูกพี่อ่ะ
แล้ว
ฮะ
นั่งดูลูกพี่ทำงานเนาะ
สบายแท้
<laughs>
โอ้
เวลาลูกพี่ใช้เราดี
ฮะ
เวลาลูกพี่ใช้เรายังใช้เลย
เนี่ย
เราใช้ลูกพี่บ้าง
โอ้สบายเลยเว้ย ปล่อยให้อ้วนติดดูบ้างวะ ฮะช่างพัด
ครับ
ปล่อยอ้วนติดได้ไหม ฝีมือยังไม่ถึงบ่
เป็นรุ่นๆครับบางรุ่นก็ให้ติดนะ
บ่
ครับ
หรือว่าไม่เอาถ่าน
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่บ่
เอา
อ๋อ
คนเอาถ่าน
<laughs>
ผมติดเป็นเดี๋ยวลูกพี่ก็ใช้
ฮะ
ติดเป็นเดี๋ยวลูกพี่ใช้
เดี๋ยวเป็นเยอะเดี๋ยวได้ใช้เยอะใช่ไหมเอ้ยฉลาดเว้ย
ไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวนี้ฉลาดจริงเลยเว้ยเอ้ยฉลาดฉลาด เฮ้ยเก้าอี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่น่ะ
3 ตันครับ
ฮะ
3 ตัน
โอ้ ช่างพัดซื้อเก้าอี้หนาพิเศษมาวะเนี่ย
มีหักไปบ้างเหมือนกัน
ฮะ
มีหักเหมือนกัน
<laughs> นี่ทำไมเราต้องไล่ข้างนอกครับ
เอากระจกมันโค้งครับมันแปะเลยไม่ได้
อ๋อ
ไม่เหมือน พวกฟิล์มประตูครับ
ฟิล์มประตูได้เลย
ใช่บางรุ่นก็ต้องเป่านะครับ
บอก
ใช่
ไม่ต้องไล่ครับ ติดง่ายสุดแล้วรถกระบะเนาะ เอารถไหนง่ายสุดอะ กระบะอะ
กระบะง่ายสุด ไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์
โตโยต้าไทเกอร์
โอ้
ง่ายสุด
มันต่างกันตรงไหนอะ
ต้องเป่าเนี่ยครับ
ช่วงโค้งมันต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ กระบะยากสุดตัวนี้
ฟอร์ดเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ โอเค
ต้องเป่าข้างครับ
อ๋อ
ใช่ถ้าปกติพวกนั้นจะเป่าบนล่าง
อ่า
ครับ พอต้องเป่าข้าง เพราะว่ากระจกบานใหญ่ครับ
ฟอร์ด มันใหญ่ป่ะ
ใช่ถ้าสมมุติฟิล์มแบ่งครึ่งม้วนนะ
ครับ
เศษมันจะเหลือทิ้งครับใช้งานไม่ได้
อ๋อ กระจกฟอร์ดมันใหญ่กว่ารถอื่นนี่
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าเลยป่ะ
ใหญ่กว่า พวกอื่นจะแค่ความกว้างจะประมาณ30 นิ้ว31 นิ้วประมาณนี้
อ่า
ครับแต่ฟอร์ด33 34ช่วงระยะประมาณ
โอ้ระยะบนล่างอ่ะ
ใช่ ใช่
แต่พวกนั้นมันยิ่งกว้างกว่านี่บอกพวกแรปเตอร์
ครับ พอๆกันกระจกหน้าพอกัน
พอกันนี่
พอๆกัน
มันใหญ่แต่ตัวโครงเหรอ
ใช่
ลองรีดดูครับ ตอนนี้น่าจะขับสบายตาแล้วล่ะ ขับแบบ ให้พี่กิ่งขับแกบอกว่าอู้ตาลายหมดแล้ววะ
ครับ50ขับง่ายพี่ขับง่ายเลยขับง่าย
ฮะ ไม่อะฟิล์มเดิมมันที่มันย่นอ่ะ
ครับ
มันเลยมองเป็นคลื่นคลื่นไง
อ๋อครับ
ที่ติดรถมาน่ะ มันหมดสภาพเนาะ
ครับ แล้วยิ่งโดนแสงไฟรถสวนนะพี่มันจะเป็นแสงแตกๆเนี่ย
อืม
ถ้าฟิล์มเสีย
มีบางสุดก็คือ50ใช่ไหม
50ครับ
ไฮคู40ไม่มี
เคยเอามาไม่มีคนติดเลยมันบางเกิน
อ๋อไม่มีคนติดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นฟิล์มที่ออกจะสบายสบายตาหน่อยนึง
ครับ
ครับ
ตัวไหนคนติดเยอะสุดนี่ข้างหน้า
ข้างหน้าส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์นี้
เบอร์นี้เลย
เบอร์50เหมาะสำหรับคนใส่แว่น
อ๋อใส่แว่นดับอย่างเงี้ย
ครับ ใส่แว่นแบบแว่นสายตาอะไรอย่างนี้
อ่า
ครับ
แนะนำเบอร์50นะครับ
50ครับ
ไฮคูเซรามิก มองจากข้างนอกก็มืดนิดนึงเนาะ
ใช่ครับ
แต่มองจากข้างในก็จะใสอยู่นะครับ เป็นฟิล์มที่ยี่ห้อเขาก็ค่อนข้างจะ ดีอยู่นะครับดีเลยแหละไฮคูเนี่ย เอา อันนี้ ทำเองวะ
ครับ
เป็นชุดไหนนี่
ไว้ฟังได้ทั้ง
ชุดฟังเล่นทำขายไหมนี่
ใช่ เขามาสั่งให้ทำ
ฮะ
อาจารย์แกมาสั่งให้ทำ
อ๋อ
เก็บพวกนี้ใส่
เนี่ย
<laughs>
power นะ
ใช่ครับ
อ๋อ เออก็ดีดีเนาะมี power แบบนี้ใส่เนาะ เออ
เอาไว้ขับครับ
ทำใส่รถเทรลเลอร์นี่ ต้องเอามาวัดไหม
ต้องวัดขนาด
อยากทำใส่เทรลเลอร์อยู่นี่ล่ะ เจ๋วเลย เคโพฟังเนาะ <coughs> อืม
มีซับเบรกในตัว
อืม เอ๊ อยากติดเทรลเลอร์เลยนี่ Power เราก็มีแล้วของเก่าเราก็มีแล้ว
ครับ
Power 4 Channel ใส่
ใช่
ดอก8ก็พอแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้8 นิ้วครับ8 นิ้วดอกเดียว
เราทำแบบ2ระบบได้ไหม
ได้ เสียบไปว่า
แบบใช้แบตเตอรี่ได้
แค่นี้ก็ใช้แบตเตอรี่เลย
แบตเตอรี่กี่โวลต์
12ครับ
12
ต่อเข้ากับรถยนต์
แล้วถ้าพวกรถเทรลเลอร์รถดำมันใช้24หรือ12
มันมี12ก็มีใช่ต่อแต่แค่แบตลูกแรกไม่ต้องต่อพ่วง
ใช่ไหม ต่อแบตลูกแรกลูกเดียว
ใช่มันก็เป็น12
ไม่ต้อง24เนาะ ทำติดเทรลเลอร์ไว้ฟังหน่อยดีนะ เวลาวิ่งทางไกล
ใช่ ลืมวัด ลืมวัดกันไปนิดนึง
ขอหลวงพ่อแป๊บนึง
ติดยัง
ยังครับ ยังนี่ก็ติดข้างนอก้
เอ ยเหรอ
หลังคาเลย
นิมนต์หลวงพ่อกัน
นิมนต์หลวงพ่อ
ใช่
โอ้นิมนต์ไว้บนเลย
ใช่
ว้า ช่างพัด
ครับ
นี่จะซ่อมเบาะให้ผมไหมเนี่ย ฮะ
คนลูกค้าพูดอย่างนี้เหมือนกันพี่มีคน
ไอ้กระดัว ไหนดูดิ โอ้โห
ได
นั่ง้เดียวแม่ง นี่หนังเทแล้วเนี่ยดูอะ
คนก็หนังเท
หนังเทยังย่นเลยอะ หายเลย
มาพี่มันจะติดฟิล์มก่อน
โอ้โห ดู โอ้โห
แล้ว
ตาย
หนังแท้แล้วไม่ใช่หนังเทียม
รีดเรียบร้อยครับ ไป
ฮะ
โอ้โห ยอดเลย หนักเท่าไหร่นี่ ฮะ
วัยรุ่น100 โลครับ
ไปรุ่น100 โลอยู่ไหม
อยู่ครับ
จัดเลยว่ะ
ใครมีใครใหญ่กว่าผม
ใหญ่สุดในบ้านกวดแล้วเนาะ
ช่างใหญ่เลย
ฮะ
ช่างใหญ่เลย
เนี่ย
ไม่มีใครใหญ่กว่าผมไม่มี
นี่ ธรรมดาที่ไหน
ที่ได้
เดี๋ยวมาดูครับ ว่า จะเนียนแค่ไหน
เม็ดลุ่ม
เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับ
เม็ดสัก